ถึงตาหนูแล้วหนึ่งสองสามอ่ะแม่ถึงตาแม่แล้ว
โอเค โอเค อันนี้จันกีฉันส่งเธอกลับบ้านเก่าแล้วนะ อะไรนะไหนอะฮะ ใช่แต่ของฉันมันอยู่ที่จุดเริ่มต้นแต่แรกแล้วนี่นา นี่บ้าอะไรกัน
ฉันถอย
บ้าไปแล้วได้หกนะไหนซาร่าบอกมาสิ โกงหรือว่าไม่โกงบอกมาสิ
แม่นี่โกงตลอดเลยนะคะเนี่ย
สองคนนี้รวมหัวกันรังแกแม่หรือไงเนี่ย
เออคือหนู
แม่ไม่ยอมแพ้หรอกนะ เออดูสิ โอปราเกียนี่มาร่วมทีมกับย่ามาเอาชนะพวกนี้ให้หมดเลยมามา
แม่พูดอะไรเนะฮะแม่นอนกลางวันแม่ก็เลยมีพลังงานเล่นเกมพวกนี้แม่คะหนูอยากจะเล่นกับแม่นะ แต่หนูไม่อยากจะให้แม่เล่นคนเดียว เพราะว่าหนูคิดว่าถ้าเราเล่นด้วยกันทั้งหมดเนี่ยมันคงจะสนุกดีนะคะ นี่จันกีไปเอาน้ำมาให้ปราเกียหน่อยเร็วเข้านะ
ฉันจะชงชาให้เลยเอาไหมล่ะฮะเออนี่จานกี ฉันเอาด้วยนะ ได้อยู่แล้ว นี่ปราเกียแล้วงานเป็นยังไงบ้าง
อืม หนูเหนื่อยมากเลยค่ะ งานที่พิธีมันมากกว่าที่ออฟฟิศซะอีกนะคะแม่
ใช่แล้วบริษัทลูกทำให้ลูกทำงานเยอะแบบนี้ใครกันก็ทำงานกันวันนี้
แม่ไม่ได้ไปร่วมพิธีทศกัณฐ์เหรอคะ
ทศกัณฐ์เหรอ อ้าใช่แน่นอนเราไปแต่ว่าเออแม่เหนื่อยเราก็เลยงีบไปนะจันกิกับแม่ก็เลยไปที่งาน
ที่ไหนกันเหรอคะ
ที่จริงเออเราไป ที่ H Block นะที่นั่นจัดงานกันทุกปีเลยนะเราไปที่นั่นกันที่นั่นคนเยอะด้วยเรามองไม่เห็นอะไรเลยก็เลยกลับมานะพรุ่งนี้ลางานด้วยนะ ลาสักครึ่งวันดีไหมเอองานมันคงไม่หนักหรอกเราจะได้กินอาหารค่ำด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาฉลองเออดูเซราด้วยกันนะเราฉลองพรุ่งนี้กันแทนแบบนั้น น่าจะดีกว่านะลูกเนาะ
ได้สิคะได้เลย
อืม
มันยังไม่สายไปนะคะพรุ่งนี้หนูจะลางานครึ่งวันไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเราจะฉลองกันแน่นอนหนูสัญญาค่ะ
เออดีเลยนะปราเกียเราไปที่ตลาดไปกินบาฟบาจีกันนะ
เออใช่ค่ะเราจะไปกัน
ชอบกินจริงๆเลยเนาะ
อืม
ทุกอย่างเป็นไปตามแผนแท้ๆฉันให้นางปราเกีย มันถือดอกไม้ได้แล้ว แต่พี่อาบีกลับเข้ามายุ่งอีกทำแผนเสียหมดเลยที่พยายามมาเนี่ยมันเสียทุกอย่างไปหมดเลยบ้าที่สุด เดี๋ยวนะ เธอรู้ว่าในนั้นมีระเบิดอย่างนั้นน่ะเหรอ ฉันรู้สิฉันจะเอาไปให้ปราเกียทำไมล่ะเธอก็ลองคิดดูสิธนุ ทำไมไม่บอกฉันล่ะถ้างั้นน่ะ บอกแล้วมันจะช่วยอะไรได้ฮะ บ่นอยู่นั่นแหละว่าฉันไม่บอกนั่น ว่าฉันไม่บอกนี่แล้วถ้าฉันบอกไปล่ะ เธอก็กลัวระเบิด จนจนเธอตัวสั่นอยู่ดีอะจริงไหมล่ะฮะสีหน้าเธอน่ะก็จะทำให้พวกไก่น่ะมันตื่นพอดีนะสิแย่นะถ้าเป็นแบบนั้น
ฉันไม่ได้โง่เหมือนที่เธอคิดนะถ้าเธอบอกฉันเราก็คง ไม่ต้องมาเสียโอกาสแบบนี้หรอกนะอาเลีย
เพราะอะไรล่ะ
เพราะฉันจะห้ามไม่ให้อาบีไปหาปราเกีย
โอ้ก็แง่ล่ะ อย่างกับว่าเขาจะฟังเธออย่างนั้นเลยไม่มีทางหรอกนะ
ใช่สิเพราะมันจะเกิดขึ้นในไม่กี่วินาทีตอนที่อาบีเอาแต่เถียงกับฉัน ปราเกียน่ะมันก็คงจะตายไปแล้วนะสิ
ถ้าฉันรู้ว่าพี่อาบีจะทำอะไรฉันก็คงหยุดเขาไปแล้วแต่นี่มันเกิดขึ้นเร็วมากเลยนะฉันยังไม่ทันได้ตั้งตัวเลยด้วยซ้ำไป
เราหยุดอาบีไม่ได้แล้วเขาสนิทกับนางปราเกียมากขึ้นเรื่อยๆนะ จะช่วยอย่างนั้นก็เท่านั้นนะ แต่ยังจะมาเป็นห่วงเป็นใยกันอีกใครเป็นแฟนกันแน่นะฉันอยากจะรู้จริง
ๆนี่ธนุ มันก็เป็นเรื่องเออปกตินะเธอรู้จักพี่อาบีดีนี่ เขาห่วงคนที่ไปทำงานให้เขาตลอดเลยนะจะอย่าสนใจเลย คิดถึงตัวเองเถอะอย่ามโนไปไกลนัก เธอควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้โมโหตลอดเวลานะ เธอทำแบบนี้พี่อาบีก็จะไม่อยากอยู่กับเธอและปราเกียจะได้เข้าไปสบายๆเลยล่ะ ฉันบอกหลายครั้งแล้วนะว่าทำนิสัยให้เหมือนนางปราเกียใส่ๆเข้าไว้สิถ้าทำตัวแบบนี้ไม่ได้นะ
งั้นเหรอแล้วทำไมไม่บอกมาว่าต้องทำอะไรบ้าง
ฉันไม่บอกเธอหรอกว่าต้องทำอะไรเธอจะต้องคิดด้วยตัวเธอเองเข้าใจไหม ฉันจะเอาแต่ผลักดันเธอเธอทำฉันเสียเครดิตหมดแล้ว ฉันทำให้พี่อาบีเป็นแฟนเธอเธอจะต้องทำให้เขาเน่ะ มาเป็นสามีของเธอให้ได้เธอต้องเลือกเองนะเธอต้องเลือกมัน
ฉันมั่นใจว่าอาบีไม่ใช่เหยื่อของงานนี้ ถ้าอาบีเป็นเหยื่อระเบิดน่ะก็น่าจะอยู่ใกล้อาบีแต่ทำไมมันถึงไปอยู่กับปราเกียแทน ระเบิดน่ะอยู่ใกล้ปราเกียตลอดแล้วอาเลีย ก็เป็นคนสั่งให้ปราเกียเอาดอกไม้ไปเก็บซะด้วย
พี่คะ
รู้แล้ว แสดงว่าปราเกียคือเหยื่อของงานนี้น่ะสินะ และอาเลียกับธนุต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อย่างแน่นอน เราจะบอกปราเกียตรงๆไม่ได้ ถ้าไม่อย่างนั้น แผนจะต้องเสียอย่างแน่นอน และอย่างแรกที่เราจะต้องทำก็คือไปเจอกับซาร่าและบอกความจริงทั้งหมดถ้าหากว่าปราเกียเป็นอะไรไปแล้วก็ ครอบครัวของเธอก็คงจะเกลียดเรา ว่าเราน่ะปิดบังความจริงเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
นี่จันกีลืมใส่น้ำตาลอีกแล้วสินะฉันไม่ใส่เองนั่นแหละนะ ทำไมการประหยัดน้ำตาลหรือไงอะฮะทำไมฉันประหยัดเงินค่าหมอไงจบนะ น้ำตาลสูงขนาดนั้นน่ะถ้าสูงขึ้นกว่านี้อีกฉันก็ต้องไปโรงพยาบาลนะสิ
เถียงกันอยู่นั่นแหละไม่จบไม่สิ้นเลยนะนี่ฟังนะเอาชามาให้เราแล้วก็เอาชาของปราเกีย
นี่ขอโทษทีนะฉันไม่เอาใจปราเกียเพื่อเอาหน้า ฉันเอาชาให้ปราเกียตั้งนานแล้ว
แม่คะหนูไปก่อนนะหนูจะลาครึ่งวันทีหลัง
เอานี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจะไปท้องว่างแบบนี้ได้ยังไงเอานี่ฟังนะจันกีเอาชาไปวางไว้ในห้องลูกแล้วกินก่อนแล้วค่อยไป
แต่ว่าแม่คะ
ไม่ได้อย่ามาเถียงแม่นะถ้าลูกเถียงแม่แม่ก็จะเถียงลูกทั้งวันลูกจะไปทำงานได้ยังไงแบบนั้น บอกเลยว่าไม่ได้ห้ามไปไหนพอดีนะสิไปไปดื่มชาไปไปเร็วเข้า
โอเคค่ะ
นี่ก็พูดมากไปเรื่อยจริงๆปราเกียคงจะรำคาญแย่เลย นี่อะไรเนี่ย ดูสิซาร่า
มีคนพยายามที่จะฆ่าอาบีเชคเมระในงานดุเซรา เขาแทบจะรอดมาไม่ได้ข่าวเรื่องของอาบีนี่คะ
ไหนขอดูหน่อยสิ
สวัสดีค่ะเออนั่งก่อนนะคะดื่มน้ำก่อน
อ๋อไม่ล่ะ ฉันแค่ จะมาคุยกับเธอน่ะ
เออค่ะ ฉันเพิ่งอ่านข่าว ฉันจะโทรไปถามพอดีเลยว่าเรื่องเกิดขึ้นได้ยังไง อาบีสบายดีใช่ไหมคะเขาไม่เป็นไรใช่ไหม
ว่ายังไงนะ ปราเกียไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังงั้นเหรอ
ปราเกียเหรอ เออไม่ค่ะปราเกียมีงานหนักมากเลยเมื่อวานที่ออฟฟิศเธอกลับบ้านช้าด้วยนะคะ ถ้าเธอรู้เธอคงไม่มีเวลาบอกเรา
ทำไมฉันรู้สึกว่าเธอน่ะ ไม่รู้เรื่องอะไรเลยหรือว่าเธอน่ะกำลังช่วยปราเกียปิดบังอะไรอยู่
ไม่ไม่ใช่แบบนั้นเลยเราไม่รู้เลยว่าอาบีเจอกับปราเกียอาบีอยู่ดีๆก็มาที่นี่เราเห็นว่าเพราะเขาเห็นปราเกียแต่เขาไม่อาการกำเริบเราเลยไม่ห้ามให้พวกเขาเจอกันนะสิฉันว่ามันไม่มีอะไรหรอกนะ
ไม่ใช่ว่าพวกเขาน่ะเจอกันแบบนั้นหรอกนะ
ฉันไม่เข้าใจว่าพูดอะไรกันนะคะบอกมาให้ชัดเจนหน่อย
ฟังนะสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานน่ะอาบีกับปราเกีย
ปราเกียเกี่ยวอะไรกับการโจมตีของอาบีล่ะคะ
เกี่ยวกันสิ ความจริงก็คือ
แม่คะหนู
ทำไมไม่บอกพวกเขาล่ะ
ปราเกียนี่มันอะไรกันนะ ลูกรู้เหรอว่าอาบีเขา
จะบอกทำไมล่ะถ้าปราเกียอยากจะให้เธอรู้ ปราเกียน่ะก็คงจะบอกเธอไปตั้งนานแล้ว ไม่ใช่แค่ครั้งนี้นะปราเกียน่ะไม่บอกเธออะไรตั้งหลายอย่าง รู้ไหมว่าเมื่อวานนี้น่ะอาบีเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยเหลือปราเกีย ถ้าอาบีไม่ช่วยปราเกียไว้ปราเกียก็คงตายไปนานแล้ว
มันจะเป็นไปได้ยังไงเมื่อวานปราเกียมีงานที่ออฟฟิศเธออยู่ที่นั่นจนดึกนะคะเธอทำงานในวันดุเซรา
ไม่หรอกซาร่าเมื่อวานนี้ปราเกียฉลองดุเซรากับอาบี ฉันไม่รู้นะว่าปราเกียน่ะพูดอะไรบ้างตอนที่ไปจากที่นี่แต่ความจริงก็คืออาบีน่ะจ้างปราเกียเป็นเลขาและบอกให้เธอน่ะทำงานที่บ้านของเราเธอไม่ได้ไปออฟฟิศที่ไหนเลยเธอมาทำงานที่บ้านเรา ฉันมาที่นี่ก็เพื่อจะบอกความจริงเพราะว่าฉันน่ะไม่อยากจะปิดบังพวกเธอ
ปราเกีย ลูกลูกอยู่กับอาบีมาตลอดเลยเหรอลูกลูกไปบ้านเขาเหรอแม่กำลังถามลูกนะ บอกแม่มาปราเกียตอบแม่มาว่ามันจริงไหมเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะ
มันจริงค่ะแม่
ไม่คิดว่ามันสำคัญเหรอที่จะบอกแม่ ลูกไปบ้านเขามาตลอดปราเกียหวังว่าลูกจะจำได้ว่าธนุกับอาเลียเคยพยายามจะทำอะไรลูกไปที่นั่นอีกทำไมอาบีมาที่บ้านเราเพราะเขาจำอะไรไม่ได้แต่ว่าลูกน่ะ ลูกเสียสติไปแล้วเหรอต่อให้จำได้ลูกก็ยังจะไป ลูกทำแบบนี้ทำไมกันนะปราเกีย
หนูไม่บอกก็เพราะว่าแม่คงจะไม่ยอมให้หนูไป
เพราะแม่รู้ ว่ามันอันตรายกับลูกมากแค่ไหนทำไมลูกยังไปที่นั่นทั้งๆที่รู้ความจริงทำไมถึงไม่บอกแม่ล่ะทำไมถึงทำแบบนี้
ปราเกียไม่ผิดหรอกนะ ฉันต่างหากล่ะที่ผิด ฉันน่ะยอมให้มันเกิดขึ้นทั้งๆที่รู้ทุกอย่างฉันรู้ว่าธนุน่ะทำอะไรได้บ้างแต่มันก็สายเกินไป ฉันน่ะกลัวมาก ถ้าฉันทำอะไรลงไปอาบีอาจจะอาการทรุดลงอีกฉันก็เลยไม่กล้าถ้าอาบีต้องแต่งงานกับธนุ อาบีก็จะไม่มีความสุข เขาไม่มีทางที่จะมีความสุขกับธนุได้แน่ ถ้าหลังแต่งงานอาบี ได้ความทรงจำของเขากลับคืนมาถ้าเขารู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันจะบอกกับหลานฉันยังไง ย่าขอโทษนะ ยกโทษให้ย่าเธอปราเกีย
พูดอะไรนะคะคุณย่า
ยกโทษให้ย่าด้วยนะ ย่าน่ะกลัวย่าก็เลยทำอะไรแบบนั้นลงไป แต่ตอนนี้ย่าน่ะไม่กลัวอีกต่อไปแล้ว ย่าจะอยู่เคียงข้างหนูและเราสองคน จะช่วยให้อาบีได้ความทรงจำกลับคืนมา ย่าเป็นคนบอกให้หนูออกมาจากชีวิตของอาบีแต่ว่าตอนนี้ย่าขอให้หนูกลับเข้าไปในชีวิตของเขาอีกครั้ง อาบีน่ะ ต้องการหนูยิ่งกว่าอะไรไม่มีอะไรจะแทนที่หนู ในชีวิตของเขาได้ ย่าน่ะ จะเคียงข้างหนูนะ หนูน่ะ จะต้องทำให้อาบีนึกให้ออกให้ได้ ว่าหนูสองคนเคยเป็นอะไรกัน ย่าน่ะจะจัดการกับธนุด้วยตัวย่าเอง ย่าไม่ยอมให้ธนุเป็นเมียของอาบีใหญ่นั่นน่ะจะไม่มีทางกลับเข้ามาในชีวิตของอาบีได้แน่นอน ย่าขอล่ะ ได้โปรด ทำตามที่ย่าขอเถอะนะได้โปรดล่ะ
คุณย่าคะเราจะต้องระวังมากเลยนะคะ ถ้าอาเลียกับธนุรู้ว่าเราร่วมมือกันพวกนั้นจะหาทางขัดขวางเราอย่างแน่นอน และหนูเองก็ไม่อยากให้อาการ ของอาบีกำเริบอีก
มันก็จริงนะ เราจะต้องไม่ให้พวกนั้นรู้ว่าเราน่ะร่วมมือกันเด็ดขาดให้พวกนั้นคิดว่าหนูน่ะตัวคนเดียวแต่ว่ามันจะสายเกินไปหรือเปล่ายังไงเราก็ต้องอย่าให้พวกมันลงมือทำอะไร
คุณย่าคะ
คุณย่าคะ ดีจังเลยที่คุณย่ามา
นี่มันอะไรกันอะ
พี่อาบีรอย่าตั้งนานแต่ว่าเขาออกไปแล้วล่ะค่ะ
หลวงพ่อมาทำไมล่ะเนี่ย
หลวงพ่อคะมาเลยนี่คุณย่าคะ เอ่อพวกเขาคือพ่อแม่ของธนุแล้วก็นี่ย่าของเรานะคะทำความรู้จักกันสิคะโอ้แน่นอนค่ะ คนที่รู้จักอาบีต้องรู้จักคุณย่าเขาด้วยสิคะ เขาเคารพคุณมากเลยนะคะ แล้วเขาก็รักคุณมากเลยด้วย
เขาพูดถึงคุณตลอดเวลาเลยล่ะครับ
บอกฉันมาสิว่าหลวงพ่อน่ะมาทำอะไรที่บ้านของเรา
ไม่มีอะไรหรอกค่ะคุณย่าหลวงพ่อนี่จริงๆเลยนะให้เลิกทำให้เราเงิบกันหมดเลยนะหนูบอกให้เขาเช็คเวลาใหม่ขอเวลาดีๆหน่อยจะได้ไหมล่ะคะ
เมื่อกี้พูดว่าเลิกอะไรนะ
ก็เวลาแต่งงานยังไงล่ะคะ มันไม่ใช่ของหนูหรอกค่ะแน่นอนอยู่แล้ว ว่ามันเออ สำหรับพี่อาบีแล้วก็ธนุด้วยค่ะ
ว่ายังไงนะ อาบีอย่างนั้นเหรอ
พี่อาบียินยอมด้วยนะคะทุกอย่างปกติดีค่ะหลวงพ่อก็ให้เลิกกับเราด้วยเขาบอกว่าเลิกต้องเกิดขึ้นในห้าวันไม่งั้นคงจะหาคิวยาวขึ้นด้วยแหละค่ะแล้วพี่อาบีน่ะยอมจัดตั้งสองงานแล้วนะคะเรากำลังเตรียมการกันอยู่นะคะ
สองงานอะไร
เมนดีกับสังกีตไม่รู้หรอคะย่า
พิธีเมนดี
เออใช่แล้วค่ะ หลวงพ่อน่ะอยากให้จัดงานนั้นตามด้วยพิธีสังกีตนะคะ หนูก็เลยบอกเขาว่าการแต่งงานจะเกิดขึ้นเร็วแบบนั้นไม่ได้ยังไงเอิบก็ช่วยเช็คหน่อยนะขอเลิกที่สะดวกหน่อยนะคะ
อาบีตกลงแล้วเหรอ
ใช่สิคะ เราบอกเขาแล้วว่าเราเนี่ยควรจะถามคุณย่าก่อนแต่เขาบอกว่าเขาจะคุยกับคุณย่าเอง หนูว่าแบบนั้นก็ดีนะคะมันเป็นเรื่องของย่าสองคนหนูจะขัดอะไรได้เจ้าตัวไม่ขัดนี่นายังไงก็จบค่ะแค่จัดงานก็พอใช่ไหมล่ะคะ เออ กินขนมก่อนนะคะ มาฉลองกันค่ะ เราจะได้เป็นญาติกันแล้วนะคะมาค่ะ
อาบีอยู่ที่ไหน
ในห้องของเขาค่ะ กินขนมก่อนสิคะคุณย่า ไม่เป็นไรค่ะคุณนายให้คุณย่าไปเถอะ ฉลองกับยายคนนั้นแทนก็ได้ คิดว่าฉันจะเอาเนื้อหวานให้ยายนั่นกินจริงๆเหรอ ขอเล่นงานให้ยายนั่นขายหน้าดีกว่าสะใจกว่ากันเยอะเลย
ปัญหาอีกอย่างมาแล้ว เราตกอยู่ในสถานการณ์นี้ได้ไงเนี่ยไม่มีทาง เราไม่มีทางแต่งงานกับธนุได้เร็วขนาดนี้ โอ้พระเจ้าย่าหายไปไหนเนี่ย คุณย่าคงจัดการให้เราได้ถ้าท่านอยู่ เออคุณย่าหายไปไหนมาครับผมเจอปัญหาใหญ่แบบนี้ นี่มันครั้งแรกในชีวิตเลยนะที่ผมต้องการให้ย่าช่วยอ่ะ คุณย่าหายไปไหนมาวันนี้ผมซวยมาก ตื่นมาก็อารมณ์ไม่ดีแล้วก็เจอเรื่องนี้
แต่แต่ว่า
คุณย่า ผมกลับจากการวิ่ง ธนุก็มารอกับพ่อแม่เธอ ก่อนจะทันพูดอะไรแม่ของเธอก็กรีดกรีดแล้วหมดสติไปเลยอ่ะผมให้เธอนอนบนโซฟาได้ธนุบอกว่า แม่เธอน่ะเป็นโรคซึมเศร้า และหมอก็บอกว่า เธอจะอยู่ได้อีกไม่นานแม่เธอได้สติ แล้วก็บอกว่าไม่มีเวลาเหลือแล้วเธออยากจะเห็นลูกสาวเธอ แต่งงานสักที มันเกิดขึ้นเร็วมากผมทำอะไรไม่ถูกเลย แล้วผมก็เลยไม่ได้คิด ผมก็เลยตอบตกลง เออไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ปัญหาก็คือตอนผมลงไปกินมื้อเช้าน่ะ พ่อแม่เธอก็กลับมาพร้อมกับหลวงพ่อแล้วบอกว่าหาฤกษ์แต่งงานเรียบร้อยแล้วอีกห้าวันหลังจากนี้ หาฤกษ์ทุกอย่างเลย ผมไม่ทันตั้งตัวเลยคุณย่า ผมไม่รู้จะทำยังไงดีจะปฏิเสธก็ไม่ได้กลัวแม่เธอเป็นอะไรไปแล้วผมจะซวยผมไม่รู้จะทำยังไงแล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้น ย่าไม่อยู่ผมเลยบอกว่าผมโอเคกับพิธีแต่จริงๆผมแต่งแบบนั้นไม่ได้ผมจะตกลงโดยไม่ขอย่าได้ยังไงกันล่ะครับ ผมหมดทางเลือกบอกผมมาหน่อยคุณย่าผมต้องทำยังไงอ่ะ ผมทำถูกไหม คุณย่าเงียบทำไมล่ะครับ โกรธผมหรือเปล่า
จะโกรธไปทำไมล่ะ หืม หลานน่ะ ไม่ปฏิเสธ ที่จะแต่งงานกับธนุ หลานเป็นคนยอมรับสื่อข่าวก็คงจะรู้กันหมดแล้ว
คุณย่าครับ ผมจะทำยังไงได้ ก็ย่าไม่อยู่ผมก็เลยทำไปแบบนั้นผมบอกพวกนั้นรอจนกว่าย่าจะกลับมาแต่เขาบอกว่า ตอนผมขอมั่นธนุผมไม่ขอย่านี่ พวกนั้นบอกถ้าย่าอยู่ด้วยย่าก็คงให้เราแต่งงานอยู่แล้วพวกเขาก็เลย เออ หาเรื่องแต่งงานให้เลย พวกนั้นยังบอกอีกว่าผมขอมั่นธนุไปเพื่อจะกลบข่าวเสียหายทั้งหมด ตอนนี้ผมไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับผมหมดหนทางหมดหนทางจริงๆผมไม่รู้